ถึงเวลาแล้วสินะเนี่ย
ถึงเวลาอะไรครับ
ก็ถึงเวลาที่คุณจะได้รู้ความจริงไงล่ะคะคุณวรชน
คุณออน นี่คุณมาทำไมเนี่ย
ก็ตามคุณมานะสิคะ เพราะกลัวว่าคนบางคน จะไม่พูดความจริง
ความจริงอะไรของคุณ
ความจริงที่ว่า หลวงพ่อองค์เนี่ยเป็นพ่อแท้ๆของคุณไงล่ะคะคุณวรชน
เลวไหลนะ พูดบ้าอะไรของคุณเนี่ย ผมว่าคุณกลับไปดีกว่านะ ที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่เหมาะกับคนอย่างคุณหรอก
คุณนี่ปากจัดจังเลยนะคะ ออนอุตส่าห์หวังดีเอาความจริงมาบอกคุณเนี่ย บังเอิญว่าออนไปสืบที่มาที่ไปของวัดนี้ แล้วก็บังเอิญ ไปรู้ประวัติของพระองค์นี้มาค่ะ แล้วก็บังเอิญบังเอิญ ทราบมาว่าคนที่ห่มผ้าเหลืองคนนี้ เป็นพ่อแท้ๆของคุณไงล่ะคะ หลวงพ่อขา เป็นพระเนี่ย เขาไม่มุสากันนะคะ
พูดบ้าอะไรของคุณเนี่ยพ่อผมอยู่ต่างประเทศ คุณอยากได้ที่ตรงวัดนี้มากจนไม่มีทางอื่นแล้วเหรอ ถึงต้องมาสร้างเรื่องโกหกแบบนี้
โยมวรชน โยมอ่อนชุดาพูดความจริงนะ โยมก็คือลูกของอาตมาจริงๆ
หลวงพ่อ หลวงพ่อว่าอะไรนะครับ
อาตมา เป็นพ่อของโยมจริงๆ
แหมหลวงพ่อขา หลวงพ่อก็บอกคุณวรชนไปสิคะว่าหลวงพ่อเนี่ยเคยเกือบเอาคุณวรชนไปทิ้งไว้ที่บ้านเด็กกำพร้าแล้วนะคะ แต่พอดีว่าคุณแม่คนปัจจุบันของคุณวรเนี่ย มาเก็บเอาไปเลี้ยงซะก่อน
อีบ้า พูดอะไรเหลวไหลออกไปเลยชิวออกไป
นึกว่าใคร อาจารย์พลูสิบแปดมงกุฎนี่เอง
นี่ยายป้า พูดจาอะไรให้ระวังปากหน่อยนะ
โอ๊ย ใครเหยียบเท้าฉันเนี่ย แกใช่ไหม
อะไร นี่พูดให้ดี อีป้าออกไปเลยถ้าไม่ออกไปเจอน้ำมนต์สาดแน่ ไป
โยม อาตมายกโยมให้กับแม่ของโยมนะ แล้วตกลงกันว่าจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีก แล้วอาตมาไม่คิดว่าชาตินี้เราจะได้เจอกัน รูปถ่ายใบนี้ก็คือรูปถ่ายเพียงใบเดียว ที่แม่ของโยมส่งให้อาตมาดู
อ้าวคุณวอ จะไปไหนล่ะคะไม่ดีใจหรือไงที่ได้เจอพ่อแท้ๆของตัวเองอะ เฮ้ย ปกป้องวัดอยู่ได้ตั้งนานสองนาน แต่ลูกแท้ๆของตัวเองกลับมาทิ้งๆขว้างๆ
ออกไปเลยป้าถ้าไม่ออกไปนะจับโยนอยู่เนี่ย
ไม่ต้อง ฉันกลับเองได้ อีกนิดนึงนะคะหลวงพ่อ ผ้าเหลืองเนี่ย มันร้อนแล้วนะคะ ยังไงหลวงพ่อเนี่ย ก็รีบสึกออกมาสำนึกบาปเร็วๆนะคะหลวงพ่อ สิบแปดมงกุฎ
Bugaboo Inter